เดี๋ยว ตอนนี้พามาเบิ่งสวนนะครับ เป็นสวนของ ในบ้านนี่แหละ ของชาวบ้าน พวกมันสวนมันนะครับ ข้างใน โอ้หมอกทางบนงามขนาดโอ้โห ในกล้องไม่รู้จะเห็นไหม คิดถึงบรรยากาศแบบนี้มากเลย ที่บ้านเคยมีนะครับ ข้างหลังบ้านผม จะเป็นแบบนี้แหละ เป็นทางแบบนี้ บรรยากาศดีนะครับ ส่วนมากจะเห็นเป็นเปลือกหอยนะครับ เป็นปุ๋ยหรือเป็นอะไรสักอย่างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นี่ขาวๆตามพื้นนะเป็นเปลือกหอยทั้งนั้นนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็น ทางเป็นถนน เป็นทางใช้สัญจรเนาะ โอเคบ่ไปไกลนะครับผม ไม่ไปไกล บรรยากาศดีนะครับที่นี่ กลิ่นธรรมชาติแบบเข้าจมูกแล้วโอ้คิดถึงตอนเด็กๆเลยนี่ เห็นอีกแล้วเปลือกหอยจะเยอะนะครับ นู่นข้างในก็เยอะเหมือนกันขาวๆอ่ะ มีทั้งเปลือกหอยแครงหอย อะไรต่างๆเนาะหอยเชอรี่บ้าง เดี๋ยวเดินกลับก่อนนะครับ ตอนนี้กำลังที่ แจกขนมเด็กน้อยนะนี่โอ้โหหนุ่มหล่อ
โอ้เขาน่าจะสลับกันมั้งนี่เดี๋ยว
เบิ่ง
นี่ละเดี๋ยวลุง
ไม่ใช่
ขนมไหม
เพิ่นโตน้อยก็เสือนิดหน่อย
เดี๋ยวต้องแบบนี้หรือเปล่า
มัดเลยจะ ปานฝรั่งนะเบิ่งผม
นี่
เอาเข้าแถวเข้าแถว
แถวบ่ให้เด้อ
ต้องมัด
น้องมัดขึ้น
พอดีเลย
อันขอบคุณอัน ลุงเบาหน่อยเด้อ
ถูกครับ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 ก่อน
ทุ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 
ถูกครับไม่ถูกครับลูก
ทุ อย่ามีครับต้องมีทุอย่างเดียว <laughs> น้องจะได้รู้
สวยงาม
นี่ทุ
ทุจ้าทุจ้า
อันนี้ตัวน้อย
ขอบใจ
ทุจ้า นี่แม่เลย ทุจ้า ผมรัก18 19แล้ว
เด็ก18 19วะ
ทุจ้าเอาทุจ้าก่อน ทุจ้าโอ้ยนี่สวยจังเลย
อันนี้พิเศษพิเศษไม่เหมือนเพื่อน
โอ้โห
โอ้
ไหน
เอาไปให้พอดีเลยหนึ่งถุงพอดีเลย
สอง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 
เอาไป
เออคนนึงได้แล้วอยู่นะ
เดี๋ยวนี้มีงบอีกงบอีกงบซื้อนมเยอะวันนี้
โอเค
มีซื้อ
เอาพี่เอก
จ้ะขอบใจ
นี่เด็กๆได้ขนมแล้ว
นี
ขอบคุณหน่อย่เร็ว
ขอบใจ ขอบใจนี่
ขอบใจดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจหลายบ่
ดีใจหลาย
อยากให้มาดูดูบ่
อยากให้มาดูดู
โอ้ไปบ่ได้ไปโรงเรียนบ่
บ่
เทอม
ปิดเทอม
ปิดเทอม
เอาถามเขาตัวถามถามไปเป็นเท่าไหร่เนาะ
นั่ง นั่ง นั่งเป็นแถวนะน่ารักเลยนะครับ อ่ะร้องเพลงให้ฟังเนี่ยร้องเป็นอยู่ปะ
เด็กน้อยแค่สิอันนี้เนาะ
เอาไปลองให้น้องคนนี่ไปลองเนี่ย
โอ้เอาร้องเพลงให้ฟังลุงลุงใส่แว่นมาสิซื้อไอ้สิเอาขนมให้
ร้องมาเป็นกับเต้นก็ได้ เต้น
เอาอันเพลงชาตินี่บ่อยากฟัง
ไปลองนมเอานมนี่มีนมนี่
<laughs> น้องเขินเขิน
นี่นี่
มีการเอาขนมล่อเลยสิ
เอา ได้ขนมอีกแล้ว
เอาเพลงฟังก่อนต้องเล่นกันต้องเล่นกันต้องเล่นกัน
ไปเดี๋ยว
เออ
คืนบอก
เออเออเอาสภาพเด็กให้เลย
ยังไม่ได้ให้เด็กเลย
เออใช่
ยังยังยัง
ใช่ไหม
เอามาเลย
อ่ะ
เอาแล้ว
เราไม่ได้ฟังเพลงแล้วครับผม
จะปิดคลิปรอบที่5ยังไม่ได้ปิดเลยอ่ะแจกเสื้อผ้าต่อค่ะ
เดี๋ยวเอาเสื้อผ้าให้น้องๆเนาะ
อ๋อเสร็จเลย
เอาเสื้อผ้าก่อนผมว่า
จับไว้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 
จับไว้
เออนั่นแหละเล็กเกิน
ตัวเล็กตัวเล็กอ่าน
นี่สวย
จ้าจ้าด้วยจ้าด้วย
ทู
ยำหนาว
ไปเลยโบเอา
นี่นี่หัว
เอา
ใช่บ่โอ้โห
หัวน้อยอยู่ตารางหัวน้อยหุ่นตาราง
ได้บ่ได้อันนี้
เอามานี่มาเดี๋ยวไปให้น้องนะ
โอ้ผู้ใดใส่ได้บ่นี่
โอ้งามเลยอ่ะ
หุ่นผู้ใดใส่ได้
นี่คนน้อยๆนั่นน่ะ
เฮาอีกแล้วบ่เฮาใส่ได้เนาะเอา
เอาเอาเอา
เฮานี่สลัดเนาะ
เออ
โอ้
นั่นคนนั่น
นี่
พอดี
เออเอา
สวย
เออ
เอาตัวนี้เข้าไปนี่
คนนู้นนู่นใต้ถุนนู่น
โอ้นี่น้อยได้ฮะนี่
ใต้ถุน
ตัวน้อย
น้อยน่าจะเป็นใต้ถุน
เอ๊ะมาถือไว้ก่อน
เฮาก็ใส่ได้อีกแล้วบ่
เฮานี่ใส่ได้เบิดแหละเฮาน่ะ
ไปน้ำเฮาอยู่บ่
นะ
นี่นะเอ๊ะนั่นนั่นนั่น
เอาของเด็กอยู่ตรงนั้น
เด็กนั่นใต้ถุน
ครับ
เด็กน้อยเดี๋ยวหาของผู้ชายก่อนเด้อ
เออ
ผู้ชายบ่ใส่กระโปรงได้อยู่บ่
เด็กเกิน
อันนี้ก็ใช้ได้
เออได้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 เออ ก็เลือกให้เหมาะกับเด็กเลยสินะให้ถูกกับหุ่นเด็กนะครับผม
เด็กน้อยได้อยู่เนาะฮะเด็กน้อย
ได้น้อยได้บ่
อ่ะ
เออไป
เอาพี่มาเลยดิเอาใส่บ่ได้
เอาตัวใด
ขนม
พี่เสื้อเขียวนะให้น้อง
อ่ะอันนี้ใช้ได้อยู่ดอกอ่ะ
ไป
เออ
มีเด็กเนาะเด็กมากเนาะ
โอ้เด็กมากเลย
เด็กกลางๆไม่มีเด็กรุ่นโตๆไม่มีเลย
เด็กผู้ชายบ่มีบ่เนาะ
ในถุงเด้บ่มีบ่
อันนี้มีแต่ของผู้หญิงเหมือน
เออมีแต่ของผู้หญิงผู้หญิง
เข้าเดียว
เดี๋ยวชุดกระโปรงให้ผู้บ่าวสองคนนี่บ่สามคนเนี่ย
ตัวใหญ่เนี่ยเอาอีหลา
อันนู้นให้บ่าวอันนี้บ่แม่นเนาะ
ไปเลย
เด็กน้อย
ใน
นี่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 เอา เดี๋ยว ผู้ชายบ่มีเลยเนาะ
อันนี้นะของสาวอันนั้นนี่
สาวใด
ผู้ชายบ่มีบ่เนาะ อยากให้ของผู้ชายเด้
เอาพี่
ผู้ชายใส่อยู่บ่ ใส่บ่
เออพอดีเออพอดีนะเออ
ให้เสื้อเหลือง
เออสีเหลืองได้กับสีเหลืองนี่
เสื้อเหลือง
โตเป็นสาวแล้ว
เนาะเอาไว้ใส่เลย
โตเป็นสาวแล้วนั่นเออ
ครบทุกท่านแล้วบ่
อันนี้ให้น้องปอนเนี่ย
อันนี้
น้องบอล
เออนั่น
เออ
ตัวน้องโต
เมียงอันนี้
น้ำโตอ่ะ
เออได้อยู่
นี่ให้บ้าวอันนั้นนะบ้าวอันนะ
นี่บ่
เออบ้าวสูงๆก็หมู
โอ้เสื้อเหลืองบ่าวนี่บ่บ่าว
นี่ขอบใจ
ซุปให้เบิ่งได้บ่
เก่งเก่งเก่ง
เอาน้องคนโตคนนี้เลย ไหนเลือกให้น้องคนนี้หน่อย
ขอบใจขอบใจด้วยครับว่าขอบใจด้วยมันน่ารักดีเด้อ
แล้วล่ะ
อ่ะดูตัวใหญ่ๆหน่อย
มันมีแต่ของเด็กน้อยแล้ว
เอาไปน้องน้องเลย
ก็ของเด็กผู้ชายไม่ค่อยมีเนาะ ในนั้นมีบ่
มีถุง
หรือของ
ผู้ชายมาด้วยนะ
เอามาเอามาเจอถุงผู้ชายเอามา อันนี้มันบ่มีแล้ว
เฮ้ยเหมือนฝนจะตกนะเนี่ย
มัดไป เออฝนตกแล้วมัดถุงไว้
ฝนรินลงมาละ
ชายผู้ใหญ่
โล
ค่ะผู้ชาย
เป็นผ้าผู้ใหญ่บ่มีเขียนบ่
ให้น้องคนนั้นอีกคนนึงที่ยังไม่ได้
อันนี้เด้ท่านเนี่ย
บอกเออ
อันนี้ก็คืออยู่ได้ผมว่า
เนาะให้น้องผู้ชายคนนั้นเนาะ
มันมีชุดเหมือน
เอามาเมื่อกี้นี่
อาบะ
อันขึ้นรถ
เอามาเมื่อกี้นี่เว้ย
ตายเลย
เขาแกะแบบนี้เลยนะ
ครับผม
เอาผู้ชาย
ผู้ชายก็ใส่ได้นะ
ได้เหรอเออนี่ได้
เออ
นี่ผู้ชาย
เออแม่น
เอาสองตัว
ชุดผู้ชาย
อันนี้ของผู้ชาย
ของผู้ชาย
ขอบใจขอบใจก่อนขอบใจ
โดย
อันผู้ชายคนนี้เด็ดเพิ่นก็ยังบ่ได้
ยังไม่ได้บ่นะเอาอีกคนนึงเอา
นี่บ่
ครับ
หา
เหลือคนนึง
อันนี้ก็ยังท่านได้ได้เนี่ยเนาะ สองคน
เออผู้ชายสอง
ส่วนมากเป็นกองผู้หญิงเนาะ ส่วนมากของผู้หญิงก็เลย <laughs> ผู้ชายก็เลยไม่ค่อยได้
สาวหนึ่ง อ้าวโอ้โหเลย
หลัง อ่ะโอเค เดี๋ยวสิออกจากหมู่บ้านเนาะบ๊ายบายอ่ะ <laughs> นี่น้องๆบ๊ายบาย จบจบ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อนะครับ